สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก๊อฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถนะครับหล่อๆให้ชมกันนะครับ วันนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับแต่ก่อนไปรับชมนะครับ ก็ ฝากก่อนนะครับ ยังไงก็ ลูกค้าท่านใดนะครับ รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับแล้วก็ในวิดีโอนะครับมีลงไว้อยู่แทบทุกวันเลยนะครับ เป็นเหมือนซีรีส์หนังเลยเนาะก็มีลงอยู่แทบทุกวันนะครับ แล้วก็ใน playlist ก็จะมีแยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ ชอบคลิปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องการตกแต่งแบบไหนก็ส่งรูปและคลิปมานะครับ ซื้อรถกับก๊อฟนะครับออนไลน์นะปลอดภัยแน่นอนเนาะก๊อฟมีตัวตนนะครับ อยู่ประจำสาขาที่ฟอร์ดพระประแดงจริงๆนะครับก๊อฟมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณลูกค้าถึงที่นะครับ แล้วก็มีบริการ ส่งรถนะครับให้ถึงหน้าบ้านนะฮะของแถมทุกอย่างครบตามตกลงแน่นอนนะครับ ก่อนเราไปส่งมอบนะครับ เราก็จะมีการถ่ายคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการอัปเดตรูปส่งให้ลูกค้าทุกท่านแน่ๆนะครับ เกริ่นเปิดหัวกันมามากแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปรับชม รถที่ก็มารีวิวในวันนี้นะครับเป็น Next Gen นะครับ Ford Everest ครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ นี่เป็น Sport Pack นั่นเองเนาะ นะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.0 ลิตร เป็น single turbo นะฮะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับ ราคาจัดจำหน่ายนะฮะสำหรับตัว standard เนี่ย 1,484,000 บาทนะครับ แพ็กเกจก็เพิ่มไป 58,000 เนาะนะครับ เพราะตอนนี้เป็นแพ็กเกจ B กันหมดแล้วนะครับ สีพิเศษมีขาวมุกกับส้มนะครับ บวกเพิ่ม 12,000 นะครับถ้าเกิดคันที่อยู่ตรงหน้าคุณลูกค้าก็ 1,554,000 บาทนะครับ เป็นสีขาวมุก มาครับ เดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตัว นี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับเรามาดูจากด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับตัวอะคริลิกเนี่ยนะครับที่เป็นคำว่าเอเวอเรสต์สีดำเนี่ยอันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนนะสำหรับรุ่นสปอร์ตเนี่ยนะครับมีติดตั้งมาจาก โรงงานอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าคุณจะเลือกรถสีอะไรมันก็จะเป็นสีนี้นะครับมีอยู่สีเดียวติดตั้งมาอยู่แล้วนะตัวหนังสือจะเล็กนะครับแล้วก็ มีความมนเนี่ยไม่คมนะครับตรงขอบเนี่ยมันไม่คมเนาะ ก็สวยงามนะครับแล้วก็มีความโดดเด่น กระเถิบมาครับตัวกระจังหน้านะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD นะครับถ้าดูจากช่องอื่นหลายๆช่องก็กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับแต่ก็ใช้คำว่า FORD แล้วกันเพราะว่าลูกค้าจะไปรวมหรือบางท่านสับสนระหว่างตัว หน้า Raptor กับกระจังหน้าอย่างเดียวนะครับก็เลยขออนุญาตเรียกเป็น FORD นะเพื่อให้ลูกค้าแยกไปเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราจะเอาชุดหน้า Raptor ก็คือเปลี่ยนหน้า Raptor ไปเลยเนาะนะฮะตัวนี้กระจังหน้า FORD นะครับมันเปลี่ยนได้เลยนะครับก็คือตรงรุ่น นะครับเดิมนะครับมันจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะฮะเดิมเนี่ยงานจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับแต่คันนี้นะครับเปลี่ยนฟอนต์นะเป็นสีดำเงา นะครับเห็นไหมหน้าฟอนต์เป็นสีดำเงานะครับเพื่อให้ดู มีมิตินะครับดูเข้มนะครับแล้วก็ดูแบบถ้าดูสังเกตดีๆเห็นป่ะมันดูมีลูกเล่นนะครับมากกว่าที่เป็นดำด้านทั้งหมดนะครับหรือว่าใครต้องการทำเป็นดำขอบแดงดำขอบขาวนะครับหรือตัวหนังสือเป็นสีแดงหรือสีอะไรแจ้งก็ได้นะครับไฟ LED นะครับตัวนี้3จุดนะครับนี่3จุดเนาะเปิดมาถ้าต่อก็เป็นแสงสีส้มนั่นแหละครับ ก็เถิบมานะครับคันนี้ ครอบไฟหน้าครับคันนี้ใส่เป็นสีดำเงานะครับเห็นไหม มีลูกเล่นในการเล่นนะครับปกติเราจะใส่กันสีดำด้านใช่ไหมครับคันนี้ก็ใส่สีดำเงานะครับเพื่อให้รับกับตัวหนังสือฟอร์ดนะครับเห็นไหม การใส่ครอบไฟหน้าไปรถดูมีมิตินะครับดวงไฟดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญก็บอกได้เลยนะมันไม่บังไฟวิ่งกลางวันแน่นอนนะฮะไม่มีการบังไฟวิ่งกลางวันแน่นอนนะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะฮะไฟตัดหมอกตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็เป็น LED นะฮะนี่นะครับสวยงาม รถที่มีไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector แล้วมีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเนี่ยนะครับจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวตอนเราหักพวงมาลัยเนี่ยนะครับอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะ มันจะต่างกันกับรุ่นที่เป็น Matrix LED ใช่ไหมตัวนั้นมันจะอยู่ในโคมใช่ไหมครับ บางคนบอกโอ้ตัวนั้นสวยมีระบบนู่นนี่นั่นอย่าน้อยใจไปตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่อยู่ที่ไฟตัดหมอกนั่นเอง ก็เถิบมาครับ กันชนเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่รุ่นนี้ชายกันชนจะเป็นสีดำเงานะครับเห็นไหมชายกันชนเป็นสีดำเงามีห่วงลากนะครับคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับและคันนี้นะครับเป็นรถที่มีแพ็กเกจนะครับมีแพ็กเกจนะครับสังเกตนะด้านหน้านะ ถ้าเรามองไกลๆนะครับเราจะมองนี่พวกกล่องเซ็นเซอร์นะครับอยู่ใต้กับป้ายทะเบียนตัวนี้ห้ามเอาอะไรไปบังนะครับถ้าบังเนี่ยระบบการใช้งานมันจะใช้ไม่ได้ป้ายทะเบียนมันก็เลยโดนยกอยู่สูงนะครับมันก็มีเหตุผลของเขาเนาะ รถรุ่นนี้ก็จะมีกล้อง360องศาเห็นไหมครับกล้องนะครับก็จะมีอยู่ที่ข้างหน้าข้างหน้าจะมีตัวล้างกล้องมาด้วยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็ อยู่ที่ด้านหลังนะครับที่ฝาท้ายนะครับก็รวมกันเป็น360องศาเนาะหรือว่าสังเกตนะครับที่กระจกเห็นไหม จะมีเหมือนมุมสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนกระจกใช่ไหมครับตรงนี้ นะครับตัวนี้ก็เป็น พวกเรดาร์ทั้งหลายนะครับนี่อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวก็ไปไล่ให้ดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ กระเถิบมานะครับตัวคิ้ว ตัวนี้นะครับ3นิ้วเนี่ยมัน มากับตัวรถนะครับแล้วก็รุ่น Everest เนี่ยนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับยกเว้นรุ่น Wildtrak เนาะที่เป็นสีเทากาไฟนะฮะแต่ถ้าเกิดใครต้องการจะ wrap สีหรืออะไรยังไงเนี่ยครับ wrap ได้นะครับ กระเถิบมา ที่ล้อ นะครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นล้อตัวสปอร์ตเนี่ยคือสีดำถูกไหมครับแล้วล้อตัวนี้จะอยู่ในตัวท็อปก็คือไทเทเนียมขับ2ขับ4นะแต่อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่า ชอบอันนี้นะครับเพราะว่าสีดำมันบางทีมันอาจจะดูแบบมืดจนเกินไปนะฮะถ้าท่านใดต้องการจะเปลี่ยนก็แจ้งได้นะครับ แม็ก20 นิ้วครับเป็นของ Ford นะครับเป็นของตัวท็อปเนาะ ยาง255 55 R20 นะครับก็เป็น Goodyear เดี๋ยวก็ให้ดูมุมกว้างนะครับ บางคนเนี่ยถ้าชอบดำก็โอเคเหมือนเดิมแต่ต้องการจะเปลี่ยนเพื่อให้รถมันดูสว่างนะครับมันดูแบบ มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นก็นี่เลยนะครับ เป็นการตกแต่งที่สวยเลยทีเดียวนะครับ กระเถิบมาแก้มนะครับตัวนี้เป็นระบายความร้อนนะครับ กระจกนะครับเป็นสีดำเงา นะครับมาจากโรงงานมี ไฟเลี้ยวนะครับกล้อง360องศานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟส่องพื้นนะครับตอนเราเปิดประตู เราหลังคาเป็นสีดำมาอยู่แล้วนะครับคันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับนี่ทรงสลิมแบบนี้นะฮะฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิก นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเนาะเลือกความเข้มได้นะฮะ มือเปิด นะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็น smart key นะครับแล้วก็ใส่ เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นฟิล์มใสของ Ultimate แบบนี้เลยนะครับก็ป้องกันรอยนะรอยเล็บรอยพวกเครื่องประดับเรา เพจคำว่าสปอร์ตครับ เพจคำว่าสปอร์ตนะครับแล้วบันไดนะครับรุ่นสปอร์ตเป็นสีดำเนาะถอยดูมุมกว้างอีกทีนะครับคันนี้ wrap หลังคานะครับเป็นสีดำเงา นะครับนี่ wrap หลังคาเป็นสีดำเงา ดำด้านก็ได้ดำเงาก็ได้เทาก็ได้นะครับสีอะไรก็ได้นะครับขอแค่ลูกค้าแจ้งมาเนาะ นะครับแล้วตัวนี้ตัวขอบเนาะก็จะเป็นสีดำเห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมมันจะเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้นะ เป็นคันที่ก๊อฟกลับมาติด นะครับหลังจากครั้งก่อนเนี่ยเคยติดต้องบอกก่อนนะ ครั้งก่อนเราติดเนี่ยเราไปได้ในอันที่เรามันไม่โอเคเนาะ ไม่โอเคมันเป็นเหมือนสติ๊กเกอร์ครับก๊อฟก็ถอดทิ้งเลยนะเอารถไปส่งลูกค้าแล้วถอดทิ้งนะครับจนนี้มาติดใหม่แล้วมันเป็นฟิล์มนะ เป็นฟิล์มใส นะครับก็กันรอยเพื่อใครไม่ต้องการสีดำนะครับเห็นไหมตัวนี้มันก็ ช่วยได้นะฮะ เรนเจอร์ได้ เอเวอเรสต์ได้แจ้งได้นะครับถ้าต้องการเนาะ ก่อนจะไปดูไล่ข้างบนดูช่วงล่างก่อนนะครับข้างหลังก็ หวันลิงก์นะครับล้อเนี่ย เป็นต้องบอกก่อนเป็นกระทะนะครับไม่ใช่แม็กนะ ตัวล้ออะไหล่นะครับ ฝาท้ายนะครับก็มีไฟเบรกดวงที่3มีที่ปัดน้ำฝนมีที่ไล่ฝ้า นะครับมีเนาะแล้วก็ โลโก้ฟอร์ดนะครับรุ่นสปอร์ตเนี่ยสังเกตนะครับมันเป็นสีน้ำตาลรมดำเนาะสีทองรมดำเนี่ยนะครับ เห็นไหม มันจะไม่เหมือนกับสีตัวรุ่นอื่นนะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับ Signature นะครับคันนี้ใส่ครอบไฟท้ายด้วยเป็นสีดำเงาเห็นไหม มันดูคมแล้วมันไปดูไปรับกับ ตัว คำว่าเอเวอเรสต์อะเนาะนะครับมีคำว่าสปอร์ตนะครับ แล้วก็ มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังแล้วก็มี ตัดหมอกหลังนะครับเนี่ยเป็นทับทิมตัวนี้เนาะ สวยงามนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน คันนี้ไม่ ผมเนี่ยละกลัวกลัวตอนขึ้น <laughs> นะครับผ้ายางนะครับเราแถมเป็น 5D นะครับทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ 5D คือมาตรฐานถ้าท่านใดต้องการเป็น 3D ต้องการเป็น ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับแจ้งนะครับเพราะตอนนี้ของแท้ก็มีมาแล้วนะของแท้ที่มีตัวข้างหลังก็มาแล้วนะครับชอบแบบไหนแจ้งแต่นี้สวยงามเลยเป็นสีครีมลูกค้า request เลยนะ เดี๋ยวให้ดู นะครับ กระจังหน้าเดิม นะครับนี่กระจังหน้าเดิมพรมเดิมนะครับแล้วก็นี่ มันจะดูสว่างขึ้น นะครับดูสว่างขึ้นก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วนี่อ่ะให้ดูนะครับ scuff plate แท้นะครับ scuff plate แท้นะคู่หลังมันจะเล็กๆจิ๋วๆอย่างนี้นะ ดูไว้ก่อนนะคู่หลังมันจะจิ๋วๆอย่างนี้เนาะ ก็เถิบมานะครับ คู่หน้า ดูคู่หน้าก่อนคู่หน้าจะเป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะฮะอันนี้คือของแท้นะครับเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ชุดควบคุม นะครับปกติเนาะ เบาะไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับคู่หน้าเป็น8ทิศทางนะ มีปั๊มคำว่าสปอร์ตนะครับมีปั๊มคำว่าสปอร์ต พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงเข้าออกนะฮะขึ้นลงเข้าออกได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับก็น้ำหนักเบาคุณผู้หญิงก็ขับได้นะครับ อันนี้สบายเลยนะครับเป็น push start ครับมีที่วางแก้วให้นะครับมีตัวเปิดฝาท้ายนะครับ ตัดหมอกหน้าหลังนะครับไฟหน้าก็เป็น auto อยู่แล้วนะครับเป็น default เป็น auto เลยนะแล้วก็ปรับ แสงหน้าจอนะครับทั้งจอกลางจอหลังพวงมาลัยแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นปรับไฟสูงต่ำนะครับเนี่ย ปกติอยู่ที่เบอร์0จอนะครับขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน ครับ ปกติไม่ต้องตกใจครับผมขึ้นรถลูกค้าล้างมาอย่างนี้แล้วผมถอดอยู่แล้วนะครับทุกคัน เนาะ จอตัวนี้เป็นจอ8นิ้วนะครับเป็นจอ8นิ้ว เนาะ ก็ที่มันเป็น แพ็ค B นะครับก็เป็นตัวนี้ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อน ผมหนีขึ้นมาก่อนเพราะว่า มีรถขนของมานะครับพรุ่งนี้บริษัทมีงานนะ รถรุ่นนี้เป็นตัวมีแพ็กเกจถูกไหมเป็นตัวมีแพ็กเกจมันก็เปิดปิดไฟหน้าเมื่อกี้มันอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็เพิ่มตัว auto high beam ขึ้นมานะครับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะเห็นไหมเป็นตัว A ขึ้นมาตรงนี้นะครับ หลายท่านบอกว่าเฮ้ยมันเปิดยังไง นะครับมันก็ดันกั้นไฟปกตินะครับแต่ว่าโดยปกติพื้นฐานนะครับถ้าแสงมันไม่พอเดี๋ยวมันเปิดของมันเองครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเรามันอยู่ในที่มืดนะครับเซ็นเซอร์รับแสงมันรับไม่พอปุ๊บเดี๋ยวมันก็เป็น A auto ขึ้นมาเองแต่ถ้าเกิดสตาร์ทตอนกลางวันนะครับคุณหามันไม่เจอหรอก นะครับหามันไม่เจอนะเพราะว่า รูรับแสงมันรับแสงได้มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องเปิดไฟสูงถูกไหมมันก็จะระบบนี้ก็จะหายไปนะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับกระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบ USB เนาะ เก๊ก็เปิดให้ดูนะครับเป็นแม็กเก๊ก็เป็นเก๊2ชั้นนะครับเก๊ก็เป็นเก๊2ชั้น จอกลาง นะครับก็เป็น 12 นิ้วนะครับ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสั่งงานสตาร์ทรถได้นะเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับรองรับโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็สั่งงานด้วยเสียง นะครับภาษาไทยนะครับจอก็ สีสันสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูก่อนนะครับพาไปดูระบบก่อนเดี๋ยวก่อนตั้ง เราต้องเปลี่ยนภาษาก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยไล่ไป เนาะมาเป็นกิโลเมตรต่อลิตรด้วย
ตั้งเป็นภาษาไทย
นะครับ สิ่งที่ผมจะพามาดูนะครับไอ้เรื่องตั้งหน้าจอเนี่ยผมเคยตั้งให้ดูแล้วนะครับหลายคลิปก็ลองไล่ดูนะครับแพ็กเกจ B นะครับแพ็กเกจ B สิ่งที่ได้มาก็คืออะไร Adaptive เห็นไหม Cruise Control เนาะก็ควบคุมความเร็วนะครับรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อ นะครับ มีระบบรักษารถในช่องทางนะครับอันนี้ก็คือที่เพิ่มขึ้นมานะครับ Lane Keeping นะครับเห็นไหมมีเตือนและดึงกลับนะครับหรือว่าจะเตือนอย่างเดียวหรือจะดึงเลยก็ตั้งได้นะครับ ความเข้มข้นนี่ก็คือการสั่นนะครับว่าสั่นมากสั่นน้อยนะครับเตือนการชนด้านหน้าก็มีมาให้นะฮะ มาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดิน นะครับแล้วก็ระบบหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะระยะการเตือนก็ตั้งได้ นะครับจุดบอดนะครับหรือว่า blind spot ก็เตือนนะครับจุดบอดที่มานะครับ แล้วก็ตรวจจับขนาดออกจากช่องถอยนะครับตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกด้วยนะครับหรือว่า Cross Traffic Alert นะเนาะก็ตอนถอยก็จะมีตัวช่วยนะครับ เตือนหลับในมีเห็นไหมเปิดปิดไฟสูงมี 58,000 ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มมากๆเซ็นเซอร์หน้าหลังมีอยู่แล้วนะครับ เบรกมือเป็นไฟฟ้านะมันก็มาพร้อมกับออโต้โฮอีกนะครับก็ใช้งานง่ายนะครบเลยแอร์นะครับเป็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับแล้วก็มี wireless charge ครับรถที่ออกกับผมทุกคัน มีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ของ Ultimate นะครับ หรือของแบรนด์ไหนผมมีใบรับประกันฟรีมาให้ท่าน ทุกคันนะครับ ท่านจะได้รู้ว่าท่านติดอะไรไปนะกับสิ่งที่ผมแถมหรือว่าสิ่งที่ท่านเพิ่มเนาะก็ USB Type A Type C นะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติ 6 speed เล่น manual ได้นะครับ ที่หัวเกียร์นะ อันนี้ยังไม่ได้ดึงออกนะ เล่น manual ได้ ก็เบรกมือไฟฟ้าครับ มีโหมดการขับขี่นะครับ ก็ 4 โหมดเนาะ แล้วก็ปิดเรื่องของ ESP TCS ได้นะครับ แล้วก็ มีเรื่องของปิดเสียงเซ็นเซอร์ได้นะครับ แล้วก็นี่ นะ Ranger ไม่มีอ่ะ ตอน present ทีก็สาวก Ranger ก็เซ็งนะครับ มีตัวถาดนะครับ ชั้นบนนะครับ อันนี้เบิกได้นะครับ Ranger ใครจะเบิก350 บาทหรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ยังไม่รวม VAT นะ ประมาณ 350 380 ไม่รวม VAT นะครับ ก็เบิกได้นะครับสำหรับ รุ่นพวก Ranger นะ อันนี้ขอขายของนิดนึง นะครับ เห็นไหมแล้วมันมียางเนี่ยยางรองเนี่ยยางรองเห็นไหม Ranger ไม่มี Ranger จะเห็นเป็นรูกุญแจเลยใช่ปะครับ ตัวนี้ก็ซื้อได้นะครับ ตัวนี้ 770 เนาะไม่รวม VAT นะครับก็เบิกได้เนาะ ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ เราอยากให้รู้นะครับว่ามันมีอะไรต่างแล้วมันมีอะไรมาแล้วก็นี่อีกอย่าง Ranger ไม่มี เนาะยางนะครับยางรองเห็นไหมยางรองเนี่ย ยางรองตัวนี้นะครับ ก็มีตัวยางรองอีกนะครับ ก็300กว่าบาทเนาะ Ranger ไม่มีอีกแล้วนะครับก็แต่ถ้าท่านใดที่ติด Ranger เราต้องการก็เบิกได้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง นะครับที่ลูกค้าถามมาแล้ว ผมอาจจะสับเพร่า เนาะ ที่ไม่เคย present ลูกค้าเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวจับตัวโหนนะครับนี่เห็นไหม รถที่ไม่มี moonroof มันจะมีนะ มันจะมีแบบเขาเรียกอะไรครับ4ตอนอะนะครับ4ประตูอะครับมีหมดนะที่แถว1แถว2แต่รถที่มี moonroof มันจะไม่มีแถว2นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันหน่วงอ่ะเนี่ยมันหน่วงเงี้ย เห็นไหม มันมีตัวหน่วงนะครับไอ้ข้างหลังนี่ปุ๊กปักปุ๊กปักเลยนะครับ ไม่ลองนะครับ แต่ไม่หน่วงนะ ครับ ย้ำนะครับ อันนี้ไม่ลองเพราะมันตีนะ แต่ว่ามันไม่หน่วงแน่นอนนะ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับแจ้งให้ทราบ แล้วก็นี่นะครับก็ ตัวอันเนี้ยสไลด์ได้นะครับสำหรับ Everest เนาะ อันนี้รู้อยู่แล้วอันนี้ present กันอยู่แล้วนะครับ ก็ หวังว่าลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็จะได้ประโยชน์จากการรีวิวนะครับ จะได้เอาไปตัดสินใจนะครับ ในการจะซื้อรถนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีตรงไหนนะครับ แนะนำติชมก็ แจ้งมาได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตใส่รองเท้าก่อน อ่ะ นะครับ ก็ ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับถ้าชอบ คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วถ้าก็ชอบการตกแต่งแบบนี้นะครับส่งรูปและคลิปมาชอบแบบไหนส่งมาเลยถ้าแบบที่ท่านชอบ ในคลิป YouTube ก็ไม่มีไม่ได้หมายความว่าก๊อฟแต่งไม่ได้นะครับ ผมแต่งได้หมดนะฮะแต่มันอาจจะยังไม่เคยออกจากมือผมไปในรูปแบบนั้น นะครับ ยังไงก็ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะคลิปนี้นะครับหากมีอะไรผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ